ใครก็เกษตรกรฝึกใหม่เนี่ยเกษตรกรฝึกหัดแต่ว่าอยากทำสวน
ครับ
อยากกินทุเรียนฟรี <laughs> บอกได้
อืมครับ
พวกนี้เนี่ยไอ้มันมันมีปัญหาอยู่แต่ใกล้เพียจักรจันทร์นี่แหละ
ครับ
เพียจักรจันทร์ก็เพียไฟ
เพี้ยจักรจันทร์เพี้ยไฟ
ใช่
ตอนที่เจอเพี้ยไฟกับเพี้ยจักรจันทร์ตอนนั้นใบทุเรียนของพี่ประกอบเป็นยังไงบ้างอาการประมาณไหนฮะ
โอ้ มันปลายใบแห้ง ใบหงิก ใบงอ ใบหอมันม้วนโอ้เราไม่ถูก
ครับ
<laughs> ผมดูตัวนี้นะ
ครับ
ผมดูอ่ะอ่าเขาให้ผสมกับไอ้พวกเอ่อสารเคมีได้
ผสมกับยาฆ่าแมลงได้
ผมก็เลยสั่งใช่ ผมก็เลยสั่งลองดูเนี่ย
จากที่ฉีดแมกมาลาวาผสมยาฆ่าแมลงแล้วเป็นยังไงบ้างครับครับ
อ่า ที่ มันเริ่มดีขึ้นไง ผสมกับเพียไฟ
อืม
แล้วก็ผสมกับไอ้เพียจักรจันทร์ผมว่ามันดีขึ้นเพราะทุเรียนผมมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น สมบูรณ์ขึ้นสมบูรณ์ขึ้น
ครับ
ก้านทูบมันก็ไม่เป็น
การทูบหายเลย
ก้านทูบก็หาย ที่เลยผมเลยตัดสินใจสั่งชุดใหญ่เลยเพราะ
เห็นพี่ประกอบสั่งสี่ถึงห้ารอบต่อเนื่องเนี่ย วันนี้พามาดูต้นทุเรียนของพี่ประกอบทำไมมันถึงติดลูกติดดอกดกขนาดนี้ฮะ
มันมันก็สมบูรณ์เลยครับมันสมบูรณ์เลยเพราะว่ามันได้มันได้ทางใบไงไอ้เนี่ยพวกไอ้ลาวาเนี่ย
ครับ ครับ
ตัวลาวาเนี่ยตัวทำใบเลยเนี่ย
ครับผม
ทำตัวทำใบให้เนี่ยเนี่ยดู
ตัวสะสมอาหารทำใบ
ใช่สะสมอาหารทำใบ
คือทางใบก็แมกมาลาวายาฆ่าแมลง
ใช่ ใช่ถูกต้องแค่ผมคิดแค่นี้ดิ
แค่นี้เองฮะ
แค่นี้มันไม่ปุ๋ยผมก็ยังไม่เคยใส่เลยดูดิ
ปุ๋ยทางดินยังไงนะฮะ
โอ้ยปีปีสองสี่ปีห้าปีผมใส่ปุ๋ยสาม
สองสามปีใส่ปุ๋ยสองสามทีแค่นั้นเอง หลักๆก็แมกมาลาวาฉีดพ่นทางใบ
นี่เลยเด่นนี่เลย
ที่ได้ผลผลิตติดดอกเป็นหางแย้อย่างนี้คือ
นี่แหละใช่ใช่เนี่ย
แมกมาลาวา โอ้
เล่าใครมันก็เหมือนเหมือนก็ไม่มีใครเชื่อนะพูดง่ายๆเพราะว่า
พูดไปเหมือนไม่มีใครเชื่อเพราะอะไรฮะ
จริงๆเหมือนผมอยากให้ลองใช้ดู
ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ใช่ผมอยากให้ลองใช้ดู <laughs> มันบรรยายแทบไม่ถูกครับพูดง่ายๆใช่ผมว่า
คือให้ดูด้วยภาพเพราะว่าหลังจากใช้มาแล้วจากต้นโทรมๆเป็นก้านทูบเพี้ยลง ตอนนี้ก็คือได้ใบสวยแล้วก็ได้ดอกดกทั้ง
ใช่ดอกดอกใบก็สวยนี่ดู
ทั้งต้นเลย
ดูเด้อนี่มันดูใบ
ครับ
ดูใบเนี่ยมันจะไม่มีเนี่ยใบมันเริ่ม นี่ผมเว้นมันตั้งเกือบเดือนแล้วนะมันไม่ได้ฉีดใบยังหยำอยู่เลยเห็นไหม
อืม ขนาดไม่ได้พ่นยา
เกือบเดือนนั่นน่ะ
ฆ่าแมลงมาเป็นเดือนแล้ว เพี้ยแมลงยังไม่กวน
ยังไม่กวน
อ๋อที่สวนพี่ประกอบนี่มีทั้งอะไรบ้างฮะมีขนุน
ขนุน อะโวคาโด
อะโวคาโด
ทุเรียน
ทุเรียน คือฉีดหมดทั้งสวนเลย
เอ่อขีดหมดกล้วยน้ำว่า ผมก็มีนะมีอยู่ฝั่ง
คือดีหมดทุกอย่างเลย
โอ้ย
แสดงว่าแมกมาลาวานี้สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิด
ทุกชนิดจริงคนไหนที่ยังไม่เคยใช้หรือว่าสวนเล็กๆนะผมแนะนำว่าให้ใช้ใช้ใช้ชุดชุดเล็กก่อนเอาชุดเล็กมาลองดูก่อน
ครับ ถ้ายังไม่มั่นใจก็ใช้ชุดเล็กก่อน
ใช่ชุดใช้ชุดเล็กก่อน
พอดีขึ้นแล้วค่อยสั่งชุดใหญ่
เออ ใช่ถ้ามันเป็นมากๆก่อนแนะนำให้สักเจ็ดวันขีดครั้งหนึ่งเจ็ดวันขีดครั้งหนึ่ง
ช่วง ช่วงแรก
ใช่
ครับ
พอได้ไปสักสามครั้งก็คุณก็สิบห้าวันหรือยี่สิบวันก็เลี้ยวแล้วแต่ตรง
อืม พอจากเจ็ดวันถ้ามันดีขึ้นแล้วค่อยขยาย
ใช่คอยขยายไปสิบห้าวันยี่สิบวัน
โอ้ ครับครับ
ห้าวันจะไป
สิบห้าวันกำลังพอดี
ใช่กำลังพอดีเลย
ครับ
เพราะว่าแมลงมันก็จะไม่ลงมาก แต่ทุเรียนนี่มัน มันรักษายากนะแต่ผมก็ไว้มั่นใจนี่แหละ มั่นใจจริงๆก็ไอ้ตัวนี้แหละ
อืม ขนาดทุเรียนเขาว่าปลูกยาก แต่พี่ประกอบทำแล้วติดดอกปีนี้ได้ลูกแน่นอน
โอ้ ก็คิดว่านู่นประมาณเจ็ดสิบเนี่ยผมคิดว่าผมได้
ครับ
แหละประมาณเจ็ดสิบเพราะหางแย่มันสวยปีนี้ใช่หางแย่มันจะสวย
เป็นหางแย่แล้ว
เพราะว่า เนี่ยดูไอ้ประเภทประเภทที่มันเขียวๆยังไงมันจะติดแล้วนะนี่
ครับผม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวนี้นะแล้วทุกทุกทีนี่ฮะที่มันจะร่วงเนี่ยมันเป็นจุดดำๆอ่ะพวกนี้มันจะร่วง พอเราเอามือไปลูบอย่างกันนี่ร่วงระนาวเลยนี่มันไม่เห็นนั่น
อืม อ๋อ ปีนี้คือหางแย้นี่ขั้วเหนียว
เออดูเนี่ยผมลูบไปดูนะใช่เนี่ยขั้วเหนียวดีเลยเนี่ยดู
ครับผมโอ้
เนี่ยดูเนี่ย ทุกปีเนี่ยถ้าลูบอย่างนี้เลย <laughs> ดูนี่ดูนี่แบบชุดมันก็คิดว่าคีโมมันก็ไม่ใช่เนาะ
ครับ
คนเห็นอยู่
เห็นเห็นอยู่
เห็นฟ้องด้วยภาพเลยเนาะ
โอ้ยแล้วจะว่าโอ้ยโมไปหรือเปล่าแต่ผมใช่ผมว่าว่าจะว่าบริษัทจ้างยังไงนะเนาะมันก็มีแต่เราที่จ้างบริษัทเนี่ยเราซื้อของบริษัท <laughs> มันดีจริงๆเนาะ
คือใช้ดีแล้วก็สั่งต่อเนื่องมาสองสามปีนี้แสดงว่า
โอ้สามปีนี่เนี่ยผมสั่งสามปีติดๆกันเลยนะเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
พอหมดตังค์หมดตังค์แล้วนี่ที่อันนั้นมันยังไม่ทันหมดไงที่สั่งมา
อืม
ก็มันเหลืออยู่ประมาณนี้สักสองครั้ง
พอใช้ต่อเนื่อง
แล้วผมว่าสิ้นเดือนนี่ผมจะสั่งอีกสักชุดเนี่ย
ครับ พอสั่งแล้วได้ผลผลิตเดี๋ยวต้นทุเรียนก็จะให้ผลผลิตตอบแทนกลับมา
ใช่
ถือว่าคุ้มค่ามากนะตอบโจทย์
เอา สั่งเลยพี่น้องชาวไร่ชาวเกษตรกร บริษัทเขาก็ไม่ทิ้งเรานะ
ครับ
ที่ผมเคยสั่งมาก็มีอะไรก็โทรมาหาเรื่อยโทรมาคุยกันเล่นเลย
ส่วนมากมีแต่ลูกค้าเนี่ยทิ้งบริษัท
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งผมไม่ทิ้ง
ที่พี่ประกอบบอกบอกกล่าวไปเนี่ยคือพี่ประกอบมั่นใจเพราะว่าใช้ด้วยตัวเองต่อเนื่องแล้ว
พอเขา โอ้ยมันเกินมั่นใจ
ถ้าไม่ใช้ก็ก็โอเค วันนี้ต้องขอบคุณพี่ประกอบมากๆครับ ที่ให้โอกาสทางเรามาชมสวน ขอบพระคุณครับผม
ครับผมครับผมครับผม
ครับ สวัสดีคร
ขอบสวัสดีคั
ครับผม
บ
รับ
ครับผม
โอ้ยอดเยี่ยม